ในงาน Nintendo Direct วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาที่ผ่านมา แฟนๆ Nintendo ต้องไม่พลาด เพราะมีการประกาศเกมใหม่ที่น่าตื่นเต้นมากมาย ทั้งเกมรีเมค เกมใหม่แกะกล่อง และภาคต่อจากซีรีส์ดังที่หลายคนรอคอย ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการรวมเกมน่าเล่นที่ Nintendo นำออกมาโชว์ในงานนี้กัน พร้อมทั้งข้อมูลของเกมที่หาได้ณตอนนี้แบบจัดเต็ม จะถูกใจเกมไหนกันบ้างไปดูกัน เริ่มต้นกันด้วยไฮไลท์เลยแล้วกันนะครับ Pokémon Legends Z-A ในภาคนี้จะมาในรูปแบบของ Action อาร์ พี จี Open World ที่ต่อ
Welcome to Pokemon live easygoing lives in Lumiose City.
ยอดจากซีรีส์ Pokemon Legends โดยนำผู้เล่นผจญภัยในภูมิภาคคาลอสในรูปแบบใหม่
But there are Pokemon that live outside wild zones too.
จาก ทีมผู้พัฒนา Game Freak เจ้าเดิมโดยในภาคนี้ผู้เล่นจะเริ่มต้นการผจญภัยด้วยการเลือกโปเกมอนคู่หูหนึ่งตัวจาก สามตัวนี้ชิโกริต้า
People and Pokemon.
เทพิก และ โทโทไดและออกเดินทางผจญภัยในเมืองลู
You'll begin your adventure by choosing one of three partner Pokemon.
มิออสซึ่งจะเป็นฉากหลังหลักของเกมนี้ ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงโครงการ พัฒนาเมืองใหม่โดยมีเป้าหมายให้มนุษย์และโปเก
The setting is this metropolis that also appeared in the Pokemon X and Pokemon Y games,
มอนอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืน แต่ทว่าในช่วงยามค่ำคืนนั้น เมืองที่สงบสุขจะเปลี่ยนโฉมกลายเป็นสมรภูมิที่ดูเดือดโดยจะมีการ
Lumiose City. When night falls, the city's aura three
จัดการแข่งขันที่เรียก ว่าซี เอ หรือแซด เอ Royal ที่เหล่าเทรนเนอร์ฝีมือฉกาจจะมาประลองกันในพื้นที่
trainers are invited to participate in a tournament,
Battle Zone ผู้เล่นจะต้องไต่ลำดับ จาก rank Z ไปจนถึง
Z A Royale.
rank A เพื่อคว้าชัยชนะ โดยมี ตำนานเล่า
Trainers await in battle zones.
ขานว่าผู้ที่ขึ้นถึงลำดับสูงสุดได้นั้นจะสามารถขอพรได้หนึ่งประการเป็นรางวัล โดยรูปแบบการเล่นนั้นจะเป็นการผสม
If you're spotted, they'll challenge you to battle.
ผสานระหว่างการสำรวจและการผจญภัยในโลก Open World ของเมืองลูมิออสเข้ากับการจับโปเกมอนและการต่อสู้ที่รวดเร็ว ผู้เล่นสามารถเดินสำรวจ
Strike first before being seen, and they'll land a surprise attack.
ย่าน ต่างๆของเมือง พบปะผู้คนและโปเกมอนหลากหลายชนิดในสิ่งแวดล้อม แบบเมืองมหานครโดยในเมืองนั้น
Here, we'll get a glimpse into the lives of our wild zones.
จะมีพื้นที่พิเศษที่เรียกว่า Wild Zone พื้นที่สำหรับโปเกมอนที่จะใช้ ชีวิตร่วมกับผู้คนในเมืองได้
These areas are special. Wild Pokemon can live comfortably even within the city.
ระบบ การต่อสู้ถูกปรับปรุงให้มีความ แอคชั่นมากขึ้น โดยจะมาในรูปแบบของ Real Time Combat เต็มตัว
You can catch Pokemon here
ทำให้ ทั้งตัวผู้เล่นและโปเกมอน สามารถเคลื่อนที่หลบ
during battles.
หลีกหรือโจมตีได้
Using a super effective move at the right moment is key.
อย่าง อิสระใน ระหว่างการต่อสู้เข้ามาแทนระบบ Turn Based แบบดั้งเดิม ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายภายในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า
With Mega Evolution, some Pokemon can power up even more. You'll start at rank Z and work your way up to rank A.
Metroid Prime โฟร์ Beyond เกมแนวแอคชั่นผจญภัยมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง ในบรรยากาศไซไฟสุดล้ำจาก Retro Studios การกลับมาอีกครั้งของนักล่าค่าหัวในตำนานซา
Unexpectedly transported to.
มัสอารัน ซึ่งในคราวนี้นั้น เธอถูก
Samus must stand still.
ส่งตัวไปอย่างไม่คาดฝันยังดาวเคราะห์ปริศนาที่ชื่อว่าวิลรอส
As she explores the planet,
แต่เมื่อสำรวจดาวดังกล่าว ซามัส ก็ได้รับพลังพิเศษเป็นพลังจิตโบราณลึกลับ
Samus is granted mysterious and ancient powers.
ที่มอบความสามารถเหนือธรรมชาติให้กับเธอ เช่นการควบคุมทิศทางของลำแสงปืนของเธอเปลี่ยนตำแหน่งกลไกหรือวัตถุระยะไกลและสามารถเปิด
Psychic abilities. These powers allow Samus to operate mechanisms
ประตูต่างๆ โดยไม่ต้องสัมผัสโดยตรง การผจญภัยในครั้งนี้นั้นจะเต็มไปด้วย ปริศนาและเต็มไปด้วยสิ่งที่น่าสงสัย
and open doors.
ทำไมพลังเหล่านี้จึงถูกมอบให้ แก่ซามัส
They also allow her to control
และชะตากรรมของเธอจะเป็นอย่างไร ท่ามกลางเรื่องราวบทใหม่ที่เส้นเรื่องนั้นไขว้กัน ข้ามกาลอวกาศกำลังก่อเกิดขึ้นบนดาวดวงนี้ และรอให้คุณนั้นเข้ามาค้นหาความจริง รูปแบบการเล่นนั้นจะนำเสนอเกมเพลย์แอคชั่นผจญภัยมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง ตามแบบฉบับซีรีส์ Prime ผู้เล่นนั้นจะได้ควบคุมซามัสอารันสำรวจสภาพแวดล้อมอันซับซ้อนของดาวดวงนี้ พร้อมเผชิญหน้าศัตรูเอเลี่ยนหลากหลายชนิดระหว่างทาง ตัวเอกยังคงเอกลักษณ์การเล่นของซีรีส์ เช่น Arm Cannon ปืนลำแสงติดแขนสำหรับต่อสู้ และ Scan Visor อุปกรณ์สำหรับวิเคราะห์สิ่งแวดล้อมและไขปริศนาต่างๆ ควบคู่ไปกับพลังพิเศษที่เพิ่มเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบการเล่น ซึ่งช่วยให้ผู้เล่นนั้นแก้ปริศนาและผ่านอุปสรรคบางอย่างได้ เช่นการเลื่อนชิ้นส่วนเครื่องจักรหรือเปิดประตูระยะไกลด้วยความคิด รวมถึงเปลี่ยนวิธีการยิงของปืนลำแสงเพื่อจัดการศัตรูหลายตัวได้พร้อมกันในการยิงครั้งเดียว
Abhorrent alien creatures living in the jungle
ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายภายในปีสองพันยี่สิบ ห้า
are waiting to strike.
Marvel Cosmic Invasion เกมแนวแอคชั่นเดินตะลุย Beat 'em Up จากทีมผู้พัฒนา Tribute Games เกมใหม่ล่าสุดจากจักรวาล Marvel ที่จะพาผู้เล่นร่วมต่อสู้ไปในสเกลจักรวาล โดยสไตล์เกมต่อสู้อาร์เคดสุดคลาสสิก ผู้เล่นจะได้ควบคุมเหล่าฮีโร่ชื่อดังจาก Marvel เพื่อต่อสู้กับเหล่าร้ายในการรุกรานครั้งใหญ่จากอวกาศ ตัวเกมยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเนื้อเรื่องแบบเต็ม แต่ดูแล้วอาจจะไม่มีเลยด้วยซ้ำ ตัวเกมจะเน้นไปที่การรวมทีมฮีโร่ในสไตล์ทีมเวิร์กและฉากแอคชั่นที่อัดแน่นไปด้วยพลังการต่อสู้แบบ cosmic ตัวเกมได้รับแรงบันดาลใจจากเกมต่อสู้เดินตะลุยในยุค เก้าสิบ อย่างเช่น Teenage Mutant Ninja ที่พัฒนาโดย Tribute Games เช่นกัน ผู้เล่นสามารถเลือกฮีโร่ต่างๆ จากจักรวาล Marvel มาเล่นแบบร่วมมือกันได้ รูปแบบการเล่นจะเน้นไปที่แอคชั่นจังหวะรวดเร็ว ใช้คอมโบและท่าไม้ตาย และการประสานพลังกับเพื่อนร่วมทีม กราฟิกมาในรูปแบบ Pixel Art สไตล์เรโทรผสมกับความทันสมัยที่คมชัดในรายละเอียด และทางผู้พัฒนาได้บอกว่าเกมนี้จะยกระดับเกมแนว Beat 'em Up ในขณะที่ยังเคารพรากเหง้าของเกมแนวนี้อยู่ ตัวเกมจะเต็มไปด้วยตัวละครที่แฟนๆ Marvel รู้จักและรักใคร่ พร้อมเสียงพากย์และฉากที่ชวนให้นึกถึงการ์ตูนยุคทองของ Marvel ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายภายในปี สองพันยี่สิบห้า
Welcome to Zephyrtown, a cozy place nestled in a windswept valley.
Story of Seasons Grand Bazaar เกม Farming Simulation ชื่อดัง ที่จะกลับมาให้
This is where your new life begins.
แฟนๆ ได้สัมผัสในฉบับรีเมค พัฒนาโดย Marvelous Incorporated ในภาคนี้ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นชาวบ้านคนใหม่ในเมืองเซฟเฟอร์ เมืองชนบทที่เคยมีตลาดนัด อันเลื่องชื่อ
First cropping up on the Nintendo D S system,
แต่ปัจจุบัน ก็ซบเซาลงผู้เล่นได้รับมอบหมาย
this immersive farming and life sim has no shortage of activities to get up to.
ภารกิจฟื้นฟูตลาด และชุบชีวิตเมืองให้กลับมาคึกคัก ดังเดิมโดยจะได้พบและสร้างมิตรภาพกับชาวเมืองมากหน้าหลายตา และอาจจะพบรักกับตัวละครพิเศษอีกด้วย
Tend to your farm while growing crops and caring for animals.
โดย ในฉบับรีเมค นี้จะเพิ่มเติม เนื้อเรื่องและตัวละครใหม่พร้อมฉากเหตุการณ์แบบมีเสียงพากย์อีกด้วย รูปแบบการเล่นของเกม ก็ยังคงเอกลักษณ์การ
Then sell your produce and other wares at the town's weekly bazaar.
ทำฟาร์มแบบเต็มรูปแบบ ทั้งปลูกพืชผักผลไม้รดน้ำเก็บเกี่ยว และเลี้ยงสัตว์ ทำฟาร์มนอกจาก
As bazaar sales grow,
นี้ยังมีระบบตลาดนัด รายสัปดาห์ที่จะ
you'll help the once famous market regain its former splendor.
ให้ผู้เล่นนั้นนำผลผลิตไปขายในแผงของตัวเองที่สามารถปรับแต่งได้ผู้เล่นต้อง
You can also get to know the locals
อาศัยสายลมประจำเมืองเซฟเฟอร์ ในการเดินทางและทำฟาร์มเพื่อความสะดวก
and maybe nurture a relationship if you find that special someone.
ซึ่งจะเป็น ระบบการใช้พลังงานลม เพื่อช่วยเหลือการทำฟาร์มที่แปลกใหม่อีกทั้งยังมีเทศกาลและกิจกรรมต่างๆ ให้เข้าร่วมจำนวนมากตามสไตล์ของ Story of Season
Plus, taking advantage of Zephyr Town's windy conditions
ตัว เกมกำหนดวางจำหน่าย ยี่สิบเจ็ดสิงหาคม สองพัน ยี่สิบห้า
can make travel and other tasks a breeze. The wind.
Tomodachi Life Living the Dream เกมแนว Life Simulation พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Nintendo เกมนี้เป็นการกลับมาอีกครั้งในรอบ สิบ กว่าปีของซีรีส์ Tomodachi Life ตัวเกมนั้นจะไม่มีเนื้อเรื่องแบบเกมผจญภัย แต่จะให้ผู้เล่นนั้นสร้างตัวละครมี่ของตัวเองตามชอบใจซึ่งอาจจะเป็นตัวละครของผู้เล่นเอง
So refreshing.
คนในครอบครัว เพื่อนหรือบุคคลใดก็ได้ แล้วจับพวกเขามาอาศัยอยู่ร่วมกันบนเกาะร้างกลางทะเล ผู้เล่นจะได้เฝ้าดูวิถีชีวิตประจำวันของตัวละครมี่เหล่านี้ และมีส่วนร่วมในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพ ความรัก ความขัดแย้ง และเหตุการณ์เหนือความคาดหมายอื่นๆ เกมจะดำเนินไปด้วยตัวเองแบบเรียลไทม์ ผู้เล่นทำหน้าที่เสมือนผู้ดูแลหรือเทพเจ้าของเกาะ คอยตอบสนองความต้องการของเหล่ามี่ เช่นจัดหาสิ่งของ ให้คำปรึกษา หรือแทรกแซงชีวิตของพวกเขาในบางโอกาส จุดเด่นของเกมก็จะเป็นการได้เห็นเหตุการณ์แปลกๆ หรือคำขันที่เกิดจากบุคลิกและความสัมพันธ์ของมี่แต่ละตัว ผู้เล่นสามารถเข้าไปเยี่ยมชมความฝันของแต่ละตัวละคร เพื่อชมฉากเหนือจริงที่สะท้อนความคิดของพวกเขาได้อีกด้วย ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายภายในปี สองพันยี่สิบหก นู่นเลย
Just press the button to jump through the ring.
Rhythm Heaven Groove เกมแนว Rhythm จับจังหวะดนตรีในตำนานที่หลายๆคนรอคอย พัฒนาโดย Nintendo ร่วมกับโปรดิวเซอร์เพลงซึนกุ และจัดจำหน่ายโดย Nintendo ตัวเกมนั้นจะมุ่งเน้นประสาทสัมผัสของผู้เล่นและการทดสอบจังหวะ ผ่านมินิเกมเพลงหลากหลายรูปแบบแต่ละมินิเกมนั้นมีธีมและตัวละครน่ารักขบขันต่างกันไป
But the
ไม่มีเนื้อเรื่องใดๆ แต่จะพบฉากสั้นๆ ที่สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะก่อนเข้าสู่จังหวะเพลง Rhythm Heaven Groove คือเกมล่าสุดในซีรีส์ Rhythm Heaven ที่ห่างหายภาคใหม่ไปนานหลายปี โดยในภาคนี้รวบรวมมินิเกมจังหวะแปลกใหม่มากมายให้ผู้เล่นได้เล่นตามจังหวะเพลงที่ไพเราะและแปลกหู ซึ่งประพันธ์โดยซึนกุนักดนตรีชื่อดังชาวญี่ปุ่น ผู้ซึ่งดูแลเพลงให้ซีรีส์นี้มาโดยตลอด กติกาของเกมเข้าใจง่ายเพียงกดปุ่มตามจังหวะให้ถูกต้องและไม่พลาด ก็จะผ่านมินิเกมนั้นๆไป นอกจากนี้เกมมักมีเซอร์ไพรส์ให้ผู้เล่น โดยการผสมผสานจังหวะหรือเพลงที่คาดไม่ถึง ทำให้ผู้เล่นนั้นมีความท้าทายแม้จะควบคุมง่าย เกมนี้นับเป็นเกมใหม่ภาคแรกของซีรีส์นี้นับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ที่ออกภาคเมกะมิกมาบนเครื่อง ทรี ดี เอส เลยทีเดียว ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายภายในปี
Get into the rhythm with a brand new entry in the Rhythm Heaven series.
สอง พันยี่สิบหก ทามากอจิพลาซ่าเกมแนวจำลองบริหารร้านค้า และดูแลสัตว์เลี้ยงดิจิตอลพัฒนาโดย Hype Incorporated และจัดจำหน่ายโดยบันไดนัมโค ตัวเกมจะมีฉากหลังอยู่ที่เมืองทามาฮิโกะทาวน์บนดาวทามากอจิ ซึ่งถูกเลือกให้เป็นเจ้าภาพในงานเทศกาลใหญ่ ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นผู้ดูแลร้านค้าต่างๆภายในเมือง เพื่อช่วยดึงดูดความสนใจและสร้างชื่อเสียงให้กับเมือง ช่วยให้เมืองนั้นชนะการประมูลสิทธิ์ในการจัดงานเทศกาลครั้งนี้ให้ได้ พร้อมด้วยเหล่าทามากอจิสัตว์เลี้ยงดิจิตอลสุดน่ารักมากกว่าร้อยตัว ที่จะมาเยี่ยมเยือนร้านของคุณ พร้อมภารกิจหรือปัญหาให้ช่วยแก้ไข ผู้เล่นจะได้สัมผัสเรื่องราวน่ารักของเหล่าตัวละครทามากอจิระหว่างการบริหารร้านไปด้วย ทามากอจิพลาซ่านั้นเป็นเกมบริหารการจัดการแบบมินิเกม ผู้เล่นจะต้องจัดการร้านค้าต่างๆจำนวน สิบสอง ประเภท อาทิเช่นร้านแว่นตา ร้านน้ำชา หรือคลินิกทำฟันเป็นต้น การเล่นนั้นจะเป็นมินิเกมสั้นๆ ที่ผู้เล่นนั้นต้องทำคะแนนให้ดี เพื่อเพิ่มชื่อเสียงของร้าน เพื่อให้ร้านของเรานั้นเติบโตขึ้น ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า Dragon Quest วัน and ทู เอช ดี ทู ดี Remake เกมแนว เจ อาร์ พี จี Turn Based พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Square Enix เกมนี้จะเป็นการนำเอาเนื้อเรื่องของ Dragon Quest ภาค หนึ่ง และภาค สอง ซึ่งเป็น สอง ภาคแรกของตำนาน Eldritch Trilogy มาเล่าใหม่ด้วยกราฟิกสไตล์ เอช ดี ทู ดี ที่ทันสมัย โดยใน Dragon Quest หนึ่ง นั้นผู้เล่นคือวีรชน ผู้สืบเชื้อสายของตำนาน Eldritch ที่ต้องผจญภัยเพื่อปราบราชาปีศาจ Dragon Lord กอบกู้อาณาจักรอเลฟการ์ดและช่วยเจ้าหญิงอิโนรา ส่วนใน Dragon Quest สอง นั้นเนื้อเรื่องเกิดขึ้นหลายปีต่อมา ผู้เล่นจะได้ควบคุมทายาทแห่งตระกูลผู้กล้าจากสามอาณาจักร รวมพลังกันต่อกรกับราชาปีศาจฮากอน ที่หมายจะทำลายล้างโลก โดยการผนึกเทพเจ้าแห่งความมืด รูปแบบการเล่นเกมเพลย์นั้นยังคงความเป็น เจ อาร์ พี จี ดั้งเดิม ผู้เล่นจะต้องออกสำรวจโลกเก็บเลเวล ผ่านการต่อสู้กับมอนสเตอร์แบบสุ่มในฉากการต่อสู้แบบ turn-based สะสมอุปกรณ์และเวทมนต์ ทีมผู้สร้างได้ยกระดับกราฟิกของทั้งสองภาคให้เป็นแบบ เอช ดี ทู ดี ตัวละครพิกเซล สอง มิติบนพื้นหลังที่มีเอฟเฟกต์สามมิติที่สวยงาม ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายภายในปี สองพันยี่สิบห้า Rift of the Necrodancer เกมแนว Rhythm Action พัฒนาโดย Brace Yourself Games ร่วมกับ TikTok Games เกมนี้นั้นเป็นภาคแยกของเกมดัง Crypt of the Necrodancer โดยเล่าเรื่องการผจญภัยครั้งใหม่ของตัวเอกสาว นามว่า Cadence และผองเพื่อนที่ถูกดึงเข้าไปยังโลกประหลาด ผ่านรอยแยกแห่งจังหวะ ผู้เล่นจะได้ช่วย Cadence ต่อสู้ฝ่าด่านและค้นหาทางกลับบ้าน ตัวเกมนั้นจะไม่ได้เน้นในส่วนของเนื้อเรื่อง แต่เป็นฉากให้บรรดาตัวละครจากซีรีส์ Necrodancer ได้กลับมาพบกันในสถานการณ์แปลกใหม่ ตัวเกมจะเป็นการกด action ตามจังหวะเพลง ทุกตัวโน้ตคือศัตรูหนึ่งตัวที่ผู้เล่นจะต้องจัดการให้อยู่หมัด และการดวลกับบอสด้วยจังหวะเพลงสุดมัน ตัวเกมวางจำหน่ายแล้วทันทีทาง Nintendo eShop ปาตาปอง วัน plus ทู Replay เกมแนว Rhythm Action Strategy อีกหนึ่งเกมชื่อดังในตำนาน ปาตาปองนั้นเป็นเรื่องราวการเดินทางของเผ่าพันธุ์สิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วที่มีรูปร่างคล้ายลูกตาที่มีความเชื่อในเทพเจ้า ซึ่งก็คือเรานั่นเอง เหล่าปาตาปองนั้นจะออกเดินทางตามหาดินแดนแห่งคำสัญญาที่เรียกว่า Earth End โดยเชื่อว่าที่นั่นจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะดลบันดาลทุกความปรารถนา ในระหว่างการเดินทางนั้นพวกเขาต้องทำสงครามกับเผ่าซิโกตันและมอนสเตอร์ต่างๆมากมาย ภาคหนึ่งและภาคสองมีโครงเรื่องที่เชื่อมต่อกัน เมื่อรวมอยู่ในชุดเดียวกันผู้เล่นก็จะได้สัมผัสเรื่องราวการผจญภัยที่ครบถ้วนตั้งแต่ต้นจนจบ เกมเพลย์นั้นจะเป็นการผสมผสานระหว่างเกมดนตรีและเกมวางแผนการรบ ผู้เล่นต้องกดปุ่มตามจังหวะกลอง สี่ จังหวะ ซึ่งจะเป็นชุดคำสั่งต่างๆ เช่นการเดินหน้าหรือโจมตีจะใช้ชุดคำสั่งจังหวะกลองที่แตกต่างกัน และผู้เล่นสามารถสร้างและจัดทัพยูนิตให้เหมาะสมกับสถานการณ์ศึก รวมถึงรวบรวมวัสดุต่างๆ เพื่อนำมาสร้างปาตาปองชนิดใหม่ หรืออาวุธและชุดเกราะที่แข็งแกร่งขึ้น ทำให้กองทัพเติบโตทรงพลัง โดยในฉบับรีเพลย์นี้จะเพิ่มฟีเจอร์ช่วยเล่น เช่นการปรับระดับความยาก ซึ่งมีตั้งแต่ Easy Normal และ Hard ปรับปรุงการรับรู้จังหวะที่เหมาะสมให้กับผู้เล่น และยังมีตัวเลือกไอคอนกลองปรากฏตลอดเวลาสำหรับผู้ที่ต้องการ ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า
Everybody's Golf. Hot Shots.
Everybody Golf Hot Shot อีกหนึ่งเกมกอล์ฟชื่อดังในอดีตจากทีมผู้พัฒนา
Discover courses teeming with variety.
High Inc และจัดจำหน่ายโดย Bandai Namco โดย ได้รับความร่วมมือจาก
There's something for everyone to enjoy.
Sony เจ้าของลิขสิทธิ์เกมนี้เป็นเกมกอล์ฟชื่อดังที่เคยสร้างชื่อ
Swing into fun with
บนแพลตฟอร์ม PlayStation ในชื่อ Hot Shot Golf หรือ
Everybody's Golf.
Everybody Golf และหวนกลับมาอีกครั้ง ในครั้งนี้เปิดตัวบนแพลตฟอร์มใหม่อย่าง Nintendo Switch ในเกมจะให้ผู้เล่นสร้างตัวละครกอล์ฟของตัว
The controls are simple. Just aim
เอง และตะลุยการแข่งขันในสนามต่างๆ
and time it right.
เพื่อไต่ระดับ จากมือใหม่ไปสู่มือโปร
Nice shot!
มีทัวร์นาเมนต์และการแข่งขันภารกิจย่อยๆ
Challenging to master.
และยังมีภารกิจ
Feel the rush as you sink that ball.
ย่อยๆให้ทำระหว่างการไต่อันดับอีกด้วย ในเกมยังคงระบบการตีลูกแบบสาม
Hone your skills in single-player mode and climb to the top of the tournaments.
click shot อันแสนคลาส สิกที่เข้าใจง่าย กดปุ่มครั้งแรกเพื่อเริ่มสวิงกดปุ่มครั้งที่สองเพื่อกำหนดความแรง และกดปุ่มครั้งที่สามเพื่อกำหนดความแม่นยำของการตี
Get into friendly competitions
โดยวิธีบังคับที่แสนเรียบง่ายนี้ทำให้ทุกคนสามารถเล่นได้
up to four players,
ทันที ตัวเกมจะมี
local or online.
Challenge Mode สำหรับเล่นคนเดียว แข่งขันทำคะแนนในสนามต่างๆ เพื่อปลดล็อกตัวละครและสนามใหม่ๆและยังเพิ่มโหมดใหม่
Experience wacky events and fun new ways to play.
Wacky Golf ที่เพิ่มกติกาพิเศษแปลกๆ เช่นอุปสรรคหรือไอเทมช่วยเหลือที่ทำให้การแข่งขันนั้นวุ่นวายขึ้นและสนุกสนาน
From solo to multiplayer modes,
นอกจากนี้ยังรองรับผู้เล่นสูงสุด
everybody can enjoy golfing.
สี่คนทั้งแบบ local แบ่งหน้า จอและออนไลน์
So grab your clubs and hit the green.
กำหนดวางจำหน่ายภายในปี สองพันยี่สิบห้า
Great! Now, there's more golf for everyone.
No Sleep for Kaname Date from เอ ไอ The Somnium Files เกมแนว Puzzle Adventure ผสมการเล่าเรื่องแบบ Visual Novel พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Spike Chunsoft เกมนี้เป็นตอนพิเศษจากซีรีส์นิยายสืบสวน เอ ไอ The Somnium Files ที่จะพาผู้เล่นนั้นกลับไปรับบทของคานาเมะดาเตะเจ้าหน้าที่สืบสวนมากฝีมือแห่งหน่วย Abyss อีกครั้ง โดยครั้งนี้เกิดเหตุการณ์ขึ้นหลังจากคดี New Cyclops Serial Killings เพียงหนึ่งวัน เมื่อไอริสซาแกนไอดอลสาวผู้มีความใกล้ชิดกับดาเตะถูกลักพาตัวไปอย่างลึกลับ โดยสิ่งที่ดูเหมือนจานบิน ยู เอฟ โอ และถูกบังคับให้เข้าร่วมเกมหนีตาย ปริศนาที่เรียกว่า Third Eye ในเวลาเดียวกันนั้น หน่วยสืบสวนก็พบอุปกรณ์ลึกลับรูปร่างเหมือนโลงศพปรากฏขึ้น ดาเตะและคู่หู เอ ไอ ของเขาต้องออกตามหาเบาะแสแข่งกับเวลาเพื่อตามหาไอริสและไขความจริงเบื้องหลังของเกมมรณะนี้ให้ได้ เกมเพลย์นั้นยังคงรูปแบบคล้ายซีรีส์ Somnium File ภาคก่อนๆ คือจะแบ่งเป็น สาม ช่วงหลักได้แก่ช่วงสืบสวน ช่วง Somnium และช่วง Escape ซึ่งจะเป็นรูปแบบใหม่ที่เพิ่มมาในภาคนี้ ผู้เล่นจะได้เล่นทั้ง สาม ช่วงนี้สลับกันไปมาเพื่อรวบรวมเบาะแสต่อจิ๊กซอว์ของคดีจนไขคดีได้สำเร็จ ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า Raido Remastered The Mystery of the Soulless Army เกมแนวแอคชั่น อาร์ พี จี พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Atlus เป็นการคืนชีพเกมระดับตำนานจากซีรีส์ชินมิกามิเทนเซในภาค Devil Summoner Raido Kuzunoha versus The Soulless Army ที่ออกครั้งแรกในปี สองพันหก บนเครื่อง พี เอส ทู ให้กลับมาโลดแล่นอีกครั้งในรูปแบบ Remaster ผู้เล่นจะได้รับบทไรโดคุซุโนะฮะ สี่ นักสืบหนุ่มและมือปราบปีศาจประจำกรุงโตเกียวในยุคไทโช โดยไรโดจะทำงานให้กับสำนักงานนักสืบแห่งหนึ่ง และอยู่ๆก็มีหญิงสาวผู้สูงศักดิ์มาขอความช่วยเหลือให้ฆ่าเธอ แต่ก่อนที่เธอจะอธิบายมากกว่านั้น ก็ถูกลักพาตัวหายไปต่อหน้าต่อตา ทำให้เขาต้องออกสืบคดีลึกลับนี้ ซึ่งพาไปพบกับแผนร้ายเหนือธรรมชาติครั้งใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับกองทัพไร้วิญญาณ หรือ Soulless Army ที่กำลังคุกคามเมืองหลวง พร้อมกับแมวดำพูดได้ชื่อว่าโกโตะ รูปแบบการเล่นได้รับการปรับปรุงหลายอย่างจากต้นฉบับ โดยยังคงรูปแบบเกม อาร์ พี จี ผจญภัย ผสมแอคชั่นแบบเรียลไทม์ ผู้เล่นจะสามารถใช้ทั้งดาบ ปืนและพลังปีศาจในการต่อสู้ และจุดเด่นคือระบบอัญเชิญปีศาจที่ผู้เล่นจะจับปีศาจมาเป็นพวกแล้วเรียกออกมาช่วยต่อสู้ได้ ซึ่งในภาคนี้มีมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ชนิดเลยทีเดียว ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย สิบเก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า Shadow Labyrinth เกมแนวแอคชั่นแอดเวนเจอร์แพลตฟอร์เมอร์พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Bandai Namco ในเกมนำเสนอการตีความใหม่ของเรื่องราวแพ็กแมนในโทนที่มืดมนและจริงจังกว่าเดิม เหตุการณ์จะเกิดขึ้นบนดาวเคราะห์ลึกลับที่เต็มไปด้วยซากอารยธรรมจากสงครามในอดีต ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นซอสแมนหมายเลขแปดนักดาบไซบอร์กที่ฟื้นขึ้นมาจากการหลับไหลที่ยาวนาน โดยมีสิ่งมีชีวิตทรงกลมสีเหลืองลอยได้ชื่อปักคอยนำทาง ออกสำรวจเขาวงกตปริศนาบนดาวดวงนี้ ต่อสู้กับอสูรกายและเครื่องจักรศัตรูพร้อมๆกับค้นหาความจริงว่าเหตุใดเขาจึงถูกปลุกขึ้นมา และเป้าหมายที่แท้จริงของปักคืออะไร เรื่องราวนั้นจะเต็มไปด้วยปริศนาและการหักมุม โดยมีความเชื่อมโยงซ่อนเร้นกับตำนานแพ็กแมนฉบับดั้งเดิมในแบบที่แฟนเกมคาดไม่ถึง รูปแบบการเล่นเป็นแอคชั่นสองมิติมุมมองด้านข้าง ที่ผสมผสานสไตล์การเล่นหลากหลายรูปแบบอย่างสร้างสรรค์ ผู้เล่นจะได้บังคับตัวละครหลักสามร่าง สลับกันไปมาตามสถานการณ์ เช่นซอสแมนหมายเลขแปดนักดาบที่เคลื่อนที่รวดเร็ว ไกอาร่างหุ่นยักษ์ที่ทรงพลังโจมตีรุนแรง และมินิปักลูกบอลสีเหลืองขนาดเล็กที่ผู้เล่นจะได้ควบคุมในฉากเขาวงกตและเก็บเม็ดพลังแบบแพ็กแมน ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย สิบแปด กรกฎาคม สองพัน ยี่สิบห้า
Embrace your true purpose. Become the eighth.
The Eternal Life of Goldman เกมแนว ทู ดี Adventure Platformer พัฒนาโดย Weappy Studio และจัดจำหน่ายโดย ที เอช คิว Nordic เกมอินดี้ที่มาในสไตล์กราฟิกภาพวาดด้วยมือที่โดดเด่น จะพาผู้เล่นเข้าสู่โลกแฟนตาซีที่เต็มไปด้วยตำนานและเทพนิยายที่บิดเบี้ยว ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นชายสูงวัยนามว่าโกแมน ที่ออกเดินทางข้ามหมู่เกาะปริศนาที่เรียกว่าอาคิเปลาโก สถานที่ซึ่งเรื่องเล่าและนิทานพื้นบ้านต่างๆ กลับมีชีวิตขึ้นมา แต่ถูกบิดเบือนจนวิปริตผิดเพี้ยนไป โกแมนนั้นมีเป้าหมายในการตามหาเทพเจ้าผู้ลึกลับที่ไม่เคยมีใครพบเห็นมาก่อน แต่เขาเชื่อว่าเป็นกุญแจสำคัญในการไขความลับหมู่เกาะแห่งนี้ เรื่องราวจะค่อยๆเผยให้เห็นว่าเหตุใดโกแมนถึงรับพันธกิจนี้ และความลับเบื้องหลังชีวิตอมตะของเขานั้นคืออะไรกันแน่ รูปแบบการเล่นภายในเกมนั้นจะเป็นเกมแพลตฟอร์มแบบ สอง มิติที่มีองค์ประกอบของ Metroidvania แต่จะเน้นการเล่าเรื่องเป็นหลัก ผู้เล่นจะได้บังคับโกแมนวิ่งกระโดดปีนป่าย ผ่านด่านที่วาดด้วยมืออันสวยงาม ราวกับภาพยนตร์การ์ตูนเลยทีเดียว ผู้เล่นจะได้พบศัตรูและบอสที่ได้รับแรงบันดาลใจจากนิทานพื้นบ้าน เช่นยักษ์ โทรล แม่มด และตำนานอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งมักจะมีจุดอ่อนและกลไกให้ไขปริศนาเพื่อเอาชนะ ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายปลายปี สองพันยี่สิบห้า Fantasy Life I The Girl Who Steals Time เกมแนว อาร์ พี จี Life Simulation พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Level ไฟว์ การกลับมาอีกครั้งในซีรีส์ Fantasy Life หลังจากภาคแรกบนเครื่อง Nintendo ทรี ดี เอส ในปี สองพันสิบสอง โดยในภาคใหม่นี้ผู้เล่นจะเริ่มต้นผจญภัยบนเกาะลอยน้ำลึกลับ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรือง แต่ปัจจุบันนั้นกลับกลายเป็นเกาะร้าง ผู้เล่นได้ลอยมาติดเกาะนี้อย่างไม่คาดฝัน และต้องร่วมมือกับผองเพื่อนที่พบบนเกาะ ค่อยๆพัฒนาเกาะให้มีชีวิตชีวาอีกครั้ง ผ่านการทำภารกิจและงานฝีมือต่างๆ โดยในภาคนี้นั้นจะมีลูกเล่นในการเดินทางย้อนเวลากลับไปเมื่อพันปีก่อน เพื่อเยี่ยมชมเกาะในยุคอดีตก่อนล่มสลาย รวมถึงการไขปริศนาและเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ในอดีต ที่จะส่งผลต่อเกาะในยุคปัจจุบัน รูปแบบการเล่นยังคงความเป็นแอคชั่น อาร์ พี จี และ Life Simulation ตามสไตล์ของซีรีส์ จุดเด่นของเกมนี้ก็คือระบบอาชีพที่ในเกมนั้นเรียกว่า Life ที่เปลี่ยนไปมาได้ถึง สิบสี่ แบบตามความต้องการ ในเกมเพลย์นั้นก็จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วน คือในส่วนของการผจญภัย ปราบมอนสเตอร์ เก็บเลเวล หาไอเทม กับส่วนของการฟื้นฟูเมืองและใช้ชีวิตประจำวัน craft ของสร้างบ้าน นอกจากนี้ยังรองรับระบบออนไลน์ co-op ได้สูงสุดถึง สี่ คน พร้อมกับระบบ Cross-Play Cross-Save ระหว่างแพลตฟอร์ม ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า King of Meat เกมแนวแอคชั่นตะลุยดันเจียน พัฒนาโดย Glowmade และจัดจำหน่ายโดย Amazon Game เรื่องราวในเกมเกิดขึ้นณโลกแฟนตาซีสุดเพี้ยน ที่การต่อสู้นั้นกลายเป็นรายการเรียลิตี้โชว์ ผู้เล่นจะได้รับบทเป็น Contender นักสู้ผู้เข้าแข่งขันในรายการโชว์ Road to Stardom เพื่อชิงตำแหน่งสุดยอดนักรบแห่งดินแดนลอโกก ซึ่งเต็มไปด้วยมอนสเตอร์ประหลาดและดันเจียนพิสดาร ผู้เล่นจะต้องฝ่าฟันดันเจียนที่ทั้งอันตรายและขำปอดโยกที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้ เพื่อคว้าชัยชนะและโด่งดัง กลายเป็นราชาแห่งมีด ตัวเกมรองรับผู้เล่น สี่ คนร่วมมือกันแบบออนไลน์ ในรูปแบบแอคชั่นตะลุยด่าน Co-op Hack and Slash ตัวละครในเกมสามารถปรับรูปร่างหน้าตาและอาวุธตามสไตล์ที่ชอบได้ ในส่วนของดันเจียนก็จะเต็มไปด้วยศัตรูเช่นโครงกระดูก โทรล กับดักสุดพิสดาร และอื่นๆอีกมากมาย ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายภายในปี สองพันยี่สิบห้า High on Life เกมแนว First Person Shooter พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Squanch Games High on Life จะเป็นเกมยิงสุดแปลกแหวกแนว ที่มีเนื้อเรื่องบ้าบอและเต็มไปด้วยมุกตลกร้าย ผู้เล่นคือเด็กวัยรุ่นที่ใช้ชีวิตแหลกเหลวบนโลก และเจอเข้ากับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน จนต้องผันตัวเองมาเป็นนักล่าเงินรางวัลอวกาศจำเป็น เมื่อแก๊งเอเลี่ยนค้ายาบุกมายังโลก เพื่อนำมนุษย์ไปแปรรูปเป็นยาเสพติดตัวเราจึงต้องออกผจญภัยข้ามดวงดาว เพื่อตามล่าแก๊งเอเลี่ยนค้ายานี้ และช่วยมนุษย์ที่ถูกจับไป โดยมีอาวุธปืนเอเลี่ยนพูดได้และพูดไม่หยุด ที่เรียกว่าแกตเลียน ผู้เล่นสามารถสำรวจฉากเพื่อหาเงินอัปเกรดปืนซื้ออาวุธปืนใหม่ ความโดดเด่นของเกมก็คือบทสนทนาและสถานการณ์สุดฮา และปืนเอเลี่ยนพูดได้ที่แต่ละกระบอกนั้นมีนิสัยแตกต่างกัน ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย หก พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า Lu Lagoon เกมแนว Cozy Adventure Open World จากทีมผู้พัฒนา Tiny Raw Lu Lagoon นั้นเป็นเกมแนว cozy ที่ฉากหลังอยู่ในหมู่เกาะเขตร้อนที่ชื่อ Limbo เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อผู้เล่นได้รับสืบทอดกิจการ บริการส่งของทางเครื่องบินทะเล จากลุงซึ่งหายตัวไปอย่างลึกลับ ทำให้ลูนั้นต้องมาดูแลกิจการแทน พร้อมทั้งออกตามหาเบาะแสของลุงที่หายตัวไป เรื่องราวจะค่อยๆ คลี่คลายเมื่อผู้เล่นทำภารกิจส่งของ และช่วยเหลือชาวเกาะต่างๆ และได้ค้นพบข้อความหรือไดอารี่ที่ลุงทิ้งไว้ตามสถานที่ต่างๆ รูปแบบการเล่นนั้นจะเป็นการรับภารกิจเพื่อส่งของ หรือตามหาทรัพยากร โดยมีอุปกรณ์คู่ใจเป็นเครื่องดูดฝุ่น ที่ใช้ดูดเก็บทรัพยากรทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นไม้ ผลผลิต การปลูกพืช การเก็บเกี่ยว หรือดูดของขวัญจากลูกค้าที่ส่งมา ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า The Wandering Village เกมแนว City Building Simulation ผสมการเอาชีวิตรอด พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Stray Fawn Studio ตัวเกมนั้นจะมีฉากหลังอยู่ในโลกหลังหายนะ ที่ถูกทำลายด้วยสปอร์พิษจากพืชนรก มนุษย์กลุ่มสุดท้ายที่เหลือรอดจำเป็นต้องละทิ้งพื้นดิน และขึ้นไปสร้างถิ่นฐานบนสัตว์ยักษ์เดินได้ชนิดหนึ่ง ที่เรียกกันว่าออนบุ ซึ่งเดินทางร่อนเร่ไปเรื่อย เพื่อหนีเอาชีวิตรอดจากสปอร์พิษ เนื้อเรื่องในเกมถูกถ่ายทอดผ่านบริบทการเอาชีวิตรอด ผู้เล่นจะได้สัมผัสกับเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และออนบุ ซึ่งต่างฝ่ายต่างต้องพึ่งพาอาศัยกัน ด้านรูปแบบการเล่นนั้นผู้เล่นต้องสร้างและบริหารหมู่บ้าน บนหลังของออนบุอย่างละเอียดรอบคอบ เริ่มจากสร้างแหล่งที่พักหาอาหารปลูกพืช สร้างแหล่งน้ำและพลังงาน พร้อมทั้งพัฒนาหมู่บ้านให้มีเทคโนโลยีเพื่อรับมือภัยคุกคามต่างๆ เช่นพายุทราย ฝนพิษ หรือแม้แต่ปรสิตที่มาทำร้ายออนบุ ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า และก็จบไปแล้วสำหรับเกมน่าเล่นจาก Nintendo Direct ที่ผมรวบรวมข้อมูลมาให้ในวันนี้ ถ้ามีข้อมูลตรงส่วนไหนผิดพลาดไปบ้างเนี่ยต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับ เพราะว่าข้อมูลนั้นเยอะมากจริงๆ และต้องบอกเลยว่าหลายๆเกมที่โผล่มาเนี่ยว้าวมากๆ ทั้งเกมเก่าเกมใหม่ โดยจากเกมต่างๆที่ Nintendo นั้นประกาศในงาน Direct ที่ผ่านมา ผมคัดออกไปแค่ สี่ถึงห้า เกมเท่านั้นเอง ที่เหลือคือน่าเล่นทั้งหมดเลย ใครรอเกมไหนกันอยู่บ้าง ส่วนผมนั้นอยากเล่นทุกเกม แต่ที่ชอบที่สุดน่าจะเป็น Rhythm Heaven อยากเล่นภาคใหม่มานานแล้ว เอาไว้ว่ากันตอนเกมออกแล้วกัน และคลิปนี้ก็คงต้องไว้แค่นี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ